ตกมาอีกแล้วพี่น้องฝนตกดีคัก ตะหน่อยตำหมักแตงครับผม กับไก่เครื่องตัว มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ฝนตกฝนตกไปซื้อปิ้งไก่มา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมาปิ้งไก่อันนี้ผัก บัก
จุ่มหนังไว้ให้นี่กัน
บัก อันนี้กินกับข้าวแซ่บๆเด้อพี่น้อง ครับครับได้ไหม ตำหมักถั่วแซ่บๆพี่น้อง ไก่ย่างวิเชียร ซื้อเครื่องตัว
ฝนตกแห้ง
นี่ไปเรียนที่บ้าน ลุงใด ฝนอะฝน ฝนตกเกิดบ่ได้เห็นหยัง เล็กน้อยจะไปหาส่วนปลา หน่อยอยู่ เอาวิ่งไปสอนเอา มันทาง น้ำท่วมทางไปหน้าไหมพี่น้องป่ามันหลาย มันบ่แม่นน้ำอยู่ในบ้านเด้อ
เป็นหยัง เป็นหยัง
เขาเจ้าว่าน้ำปลาน้ำท่วมมาเด้อ
ในไฮ่นาบ่มีส้วมแนว
เรียกปุ๋ย
มีแต่ปุ๋ยกับขี้ควายขี้งัวเท่านั้น บ่มีส้วม เพราะว่าบ้านแม่บ่ได้อยู่ติดกับหมู่บ้าน มันบ่มีส้วมดอกพี่น้อง มันอยู่นำถนน
เหมือนไปหน้าไหม
มันเป็นส้วมก็ที่ส้วมอันคอกหมู
ปลาธรรมชาตินี่ละ
บ่
ทำไมหน้ากับธรรมดาละ
แม่นมันบ่มีดอก บ่มีดอกส้วมอยู่ในน้ำทงน้ำทาน
เพราะงั้นก็ไม่ได้กินหรอก
มันมีแต่นำบ้านคนจังซี่ล่ะส้วม นำไร่นำถนนไร่นาน่ะบ่มีดอก
ก็เอาใส่ไส้อหย่างเลย นั่นบ่ล่ะ
ปลาส้วมเฮาก็ฮู้อยู่ดอกเว้ย
น้ำมันขึ้นปลามันมาเล่นน้ำ น้ำมันท่วม ทางนะ นี่ของหวานนี่พี่น้อง ไปบ้านเจอไม่กินกับข้าว
เอามาสู้ ให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นว่ามันตำได้
กินกับข้าวหวานดี
กินให้พี่น้องเบิ่งนะ
พอกินแล้ว
หูดเบิดพวงไหม
หวาน
หูดเบิดพวงไหม
หวานหวาน
หวานปลาบ่
ผลไม้อีสานบ้านเฮา คือไก่เครื่องตัว สิซื้อตัวหนึ่งก็แพงโพด
130 พุ่น เครื่องตัวก็กินบ่เบิด
ตำแตงตัวไหนตำเอง
เพิ่นย่างมาเนี่ย เปียกฝนอยู่
เปียก ย่านลูก ย่านลูกฝนตก ให้แพรวากับลูกมาก่อน ฝนมันตั้งเค้าอะเนาะ
ไปมาฮอดบ้านฝนตกพอดี
นั่งออกกำลังกาย ร่างกายจั่งสิ แข็งแรง ย่างมื้อละ 2 โล รถว่าสิเอาไปเปลี่ยนยางก่อน บ่ทันไปเปลี่ยน รถคันเก่า รถประจำตำแหน่งซะหน่อย รถค้ำรถคูณ ยางระเบิด ดีแต่มันเป็นระเบิดไกล ขี่ออกไป เนี่ย ออกนอกเฮือนไปก็เดี๋ยวตุ่มเลย แต่แม่นข่อยไปส่ง ข่อยส่งของกลับมาเลย รถข่อยคันนี้ เหมือนมีอิหยังโดนใจ
ถ้าแม่นไปไกลๆ แม่นแต่ไหนลงข้างทางแม่นตาย เพราะว่าเราขับรถเร็วอยู่แล้ว
งวดหนึ่งโซ่ขาดน่ะ เจ้าคิดมึง บ่ติด โซ่บ่ติด ล้อ
ขับมาเร็วปานไหนจะ ปกติ
บ่ติดสเตอร์
โซ่ขาดมันสิกึกเลยเด้
หยุดเลย ล้อหลังหยุด
นี่บ่เป็นหยังคือ
ไหลฟรีไปเลย ถ้าโซ่ขาดเข้าสเตอร์ หยุดกึกเลย
ตาย
ล้อหลังบ่แล่นนะ ก็ขี่มา 80 90 พุ้นเนาะ
รถคันนี้คูณอยู่พี่น้อง คันสีแดง คันที่ขี่อยู่ตลอดประจำ คูณ คูณ ตั้งแต่ออกมากะบ่เคย
บ่เคยล้ม
บ่เคยชน บ่เคย นี่ มีแต่เป็นส่วนมากเป็นเกี่ยวกับเบรกกับอิหยัง กับโซ่กับอิหยังซี้ล่ะ บ่เคยล้ม บ่เคยชน
แล้วขี่บ่เคยล้ม มีคนโตนรถ รถบ่ล้มเนี่ย โตนรถ <laughs> นั่นล่ะ แต่ว่ารถล้มบ่ล้ม
ครบปีแล้วมั้งเนี่ย
แต่ว่าโตนรถนะ
ครบปีแล้วมั้ง เพราะว่าวันที่ 29 นี่กะ วันที่ 28 นี่ก็ครบปีตาหน่อยไฟดูดอะ
มื้อนั้นฝนตกขึ้นใหม่แล้วมันแห้งมันเนี่ย
มันแห้ง
ขี่ไปนำร่องถนนล้อรถ บัดนี้อะ มันมื่นล้อรถ มันมื่น มันก็เสียหลักนิดนึง แค่ว่าโดดรถเลย เห็นเลย
แต่ว่าได้ไปเข้าเฝือกทำบ่นะ
เออ จุเข้าเฝือกบ่
เข้าหั่นวะ
เฝือก เอ้ย เฝือกอ่อน
แม่ยายพินเนี่ยมาส่งข่อย แม่ยายพินว่า โอ้ ข่อยเห็นเลือดแล้วข่อยย้าน แม่ยายพินว่า ข้อยเห็นเลือดเจ้าข้อยย้านซั่นแล้วว่ะ
ตัวรถเอง
ข้อยเห็นมันเลื่อนหม้องมันเลื่อนน่ะเว้ยซั่นแล้วว่ะ ข้อยใจร้ายให้ผัวข้อยข้อยยืนขึ้นได้ข้อยว่าข้อยสิซัดเอาซัดเอาจักบาดเด้อพี่น้อง มันเจ็บมันซัดบ่ได้ รู้บ่เป็นหยังข้อยคือโตน ผัวข้อยเลาขับรถเลามักหยอกเมียแหม มักแบบ สวิตสวาดแหม ข้อยลุกขึ้นได้แต่ว่าข้อยลุกบ่ได้ข้อยเจ็บ เพราะว่าคันมึงคันข้อยลุกขึ้นได้เดี๋ยวข้อยสิซัดเอาซัดเอาจักบาด
แล้วมึงเดียวเข้าไป ค่อย
มา
ค่อยค้าคือทางจ้ะ
อืม
ขี่รถ <laughs> ผู้ใดเห็นเขาก็ว่า
มา
ป้า สิสบายปานนั้นบอก
ขี่รถแล้วขี่ตามพี่สไตล์แล้ว
ขาขาขึ้นทาง
เมื่อนั้นพาข่อยไปเอาปลา เพิ่นว่าหยังเนาะ บัดนี้ข่อยก็เลยว่าข่อยขี่จั่งใดก็ได้ด้วยรถข่อยข่อยเอาขาพาด <laughs> พ่อเปิดให้แม่นะ
แต่ว่า
ไปนำกันก็หยอกกันม่วนๆไปสองผัวเมีย
อย่าบีบเด้อ
จ้ะ ไปลูกมานอนเนี่ยเด้อเฮ้ย
ตั้งแต่กับปล่อยมือ
ไปพี่น้อง
โชว์
ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแซ่บๆตำบักหุ่งปิ้งไก่ บักเมาเดี๋ยวมื้อเว้นสิกินบักเมาสู่ให้พี่ให้น้องอยากกินนำก่อนนะ สวัสดีจ้า